ช่วงมาม่าฮาหลังฉาก
แซ่บลึกถึงใจ
โอ้โหมาแล้ว
อะไรก็แทนไม่ได้
อะไรก็แทนพี่ไม่ได้ จำได้เลยป่ะ
ของใคร
ของพี่โหนง
อ่าดีมาก
ของใครก็เหมือนกันต้มยำกุ้ง
โอ้โหแค่กลิ่นนี่สุดยอดแหม่พูดถึงกินอย่างนี้เสร็จมันน่าจะมีอะไรแบบตบตบหน่อยนะ
ของหอมนี่
นี่แสดงว่ารู้ดีนะเนี่ยรู้วันนี้รู้มาก่อนวะเนี่ย
ไม่รู้
นี่ ให้ท็อฟฟี่ไปซื้อแล้ว
ซื้ออะไรพี่
อ้าวกินแซ่บๆแบบนี้มันต้องตบด้วยของหวาน เค้กเค้ก
โอ้
โอ้ย
มาแล้วอ้าวฟี่
มาแล้ว
นี
มา
่
โอ้สีนี้
เค้กปีใหม่ภูมิใจเสนอ
โอ้ย
ขอชมได้ไหมขอชมได้ไหม
อ้าว
มาแล้วมาแล้ว
เป็นไง
มาช่วยหิ้วมาเนี่ย
เป็นไง
น่ากินน่ะ
โอ้ยนี่บรรยากาศอย่างนี้นะ
เซเลบรต
สวัสดีปีใหม่อย่างนี้นะเค้กปีใหม่อย่างนี้นะมันต้องมีตึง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 
อ่ากระบวนก
เอ้ย
ดนตรีดนตรีโป้งโป้งชึง
ารปองปองเชง ถึงเวลา
ปีใหม่
สวัสดี
ให้ฉันรู้ใจ
เอ้าสวัสดี
ดีดีดี
ปี
ฮัลโหล
ที่ผ่านไปแล้ว
ฮัลโหล
พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอเสียงพี่บุ๋มบิ๋มหน่อย
อ่าปีใหม่อยู่จัดปีใหม่อยู่อ่าเดี๋ยวแป๊บแป๊บเดี๋ยวคุยนอกคุยนอกเสียงดังเสียงดังแป๊บนึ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 ง
ปีเอิงเซิงเซิง
โอ้ยเดี๋ยว พอก่อน
ฮะ
โอ้ย
โอ้ย
จะเป็นลม
ดีจนเจ็บนิ้วเนี่ย
น่าจะได้เวลาแล้วนะ
อันนี้นี่อันนี้
กินเค้กกันดีกว่า
เฮ้ย
ยังร้อนอยู่เลย
เค้ก
อ้าว อะไรวะเนี่ย ไม่เป็นเงี้ย
เออ
นี่มันไม่ใช่เค้กอะ
โอ้ย
เฮ้ยไอ้ทอฟฟี่ไอ้นี่
ไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาโทรศัพท์โทรศัพท์เดี๋ยวมา
ไปนานแล้ว
พี่
เดี๋ยว
พี่โหน่งสั่งไม่ชัดเจน
ก็เดี๋ยวเลิก เลิกงานโทรไปเออ
เฮ้ย
ไอ้วางหูก่อนทอฟฟี่
คุยตั้งนานแล้วเนี่ย
พี่
ตังค์จะหมดแล้วเตือนแล้วเออเดี๋ยวเลิกงานโทรไป
เฮ้ย
วางหูก่อนฟี่
พี่
ครับ
ไปซื้ออะไรมาก่อนอื่นซื้ออะไรมา
เค้กไอศครีมไงพี่
ใครพูดไอศครีม
เอ้า
พี่หนุ่มก็ว่าไงอ่ะ
กินเค้กไอ้ไอ้ขนมปังมาทั้งปีไม่เบื่อไงแล้วก็อยากจะให้มันพิเศษจะกิน
เบื่อ เบื่อกินได้แค่ไอศครีมแต่บอกสักคำให้มาวางเฮ้ยพี่นี่เค้กไอศครีมนะพี่ต้องรีบกินนะไม่งั้นมันจะละลาย
อืม มันจะกินยังไงมันละลายมันเละไปหมดแล้วเนี่ยทอฟฟี่ลองกินดิ
มานี่เลยมานะ
อืม
ต้องมีเลอะแหละ
เออกินเลยพี่ฟี่อ่ะ
กินเลยกินเลยช้อนตักกินเลย
กินยังไงอ่ะ จะกินยังไงเนี่ย
พี่ก็กินให้เขาดูก่อนดิ เอา
กินเลย
อ้าวเออ
นั่นไงนั่นแหละ
นะ ฮะ
อ๋อบางทีอาจ
พี่ไปซื้อกับผมนะ
อาจจะกินไม่ได้มันละลายแล้วนี่
เออ
มันก็ต้องป้ายกันเล่นแล้วล่ะ
อ้าว
ฮะ
นี่ไปทำน้องงี้ได้ไงล่ะ
เลอะหมดเลยดูเล่น
ไม่แล้วพี่ไปทำน้องเงี้ยมันก็เปิดกินได้ป่ะ
โอ้ยังเย็นยังหวานอยู่เลยไม่เชื่อลอง